ยินดีต้อนรับกลับมาที่ CamperVision วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Yaris รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างละเอียดทั้งรีวิวเต็มสเปคฟีเจอร์และสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้า Toyota Yaris ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ด้วยจุดเด่นด้านความประหยัดทนทานและใช้งานง่ายรุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่รวมเอาดีไซน์สมัยใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้าปรับกระจังหน้าใหม่ให้กว้างและต่ำลงพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางกันชนหน้าและเส้นสายตัวถังมีความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ตลงตัว ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้นเต็มและสปอยเลอร์เล็กๆที่เพิ่มความทันสมัยเส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้นช่วยลดแรงต้านอากาศและประหยัดพลังงาน รุ่นท็อปอาจมีล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ความดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้รองรับทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ อี ที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองไวและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินเพื่อสร้างสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัด รวมกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แต่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำอย่างน่าประทับใจ การทำงานของเกียร์ อี ซี วี ที ถูกจูนให้เนียนขึ้นและเงียบมากกว่าเดิม ขณะที่ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้เกาะถนนและซับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น ภายในห้องโดยสาร Yaris สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหรากว่ารุ่นเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับสรีระและใช้วัสดุผสมผสานระหว่างผ้าคุณภาพสูงและหนังสังเคราะห์ หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนและปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ส่วนหน้าจอ Infotainment กลางมีขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ในรุ่นท็อปเพิ่มบรรยากาศการเดินทางที่สนุกและเพลิดเพลินขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ Yaris สองพันยี่สิบหก มีระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี หอลายจุด และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพื่อให้รถมีฟีเจอร์ใหม่อยู่เสมอ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบดิจิทัลถูกออกแบบใหม่ให้ทำงานเงียบและกระจายลมได้ทั่วถึงขึ้น ความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมรอบคันทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ว่าทั้งตนเองและผู้โดยสารจะปลอดภัยตลอดการเดินทาง ด้านประสบการณ์การขับขี่ Yaris รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำ พวงมาลัยตอบสนองไวและคมขึ้นการเร่งเครื่องในเมืองทำได้รวดเร็วและประหยัด ส่วนบนถนนใหญ่เครื่องยนต์และระบบกันสะเทือนให้ความมั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง รุ่นไฮบริดให้การขับที่เงียบและ smooth ทำให้การเดินทางยาวๆสบายกว่าที่เคย นอกจากนี้ Yaris สองพันยี่สิบหก ยังให้ความคุ้มค่าด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก เบาะหลังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ ทำให้รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวเล็กๆ ได้สบาย โดยรวมแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้รถคอมแพคยอดนิยมรุ่นนี้กลายเป็นรถที่ครบเครื่องทั้งความสวยงาม สมรรถนะความประหยัดและความปลอดภัยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนเมืองครอบครัวเล็กและผู้ที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ล่าสุด รีวิวเชิงลึกและข่าวสารจากโลกยานยนต์ นี่คือ CamperVision ช่องที่พร้อมจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของรถยนต์ทุกรุ่นด้วยรีวิวที่ละเอียด ซื่อตรงและมีข้อมูลครบถ้วนกดติดตามตอนนี้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคนรักรถ และเตรียมพบกับรีวิวใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณก่อนใคร